สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้า Isuzu Mu-X 1.9 Active คันนี้รถปี 2023 รถมือ 2 นะจ๊ะ คันนี้ปี 2023 รถเจ้าของมือเดียว ไมล์แท้ๆ 25,000 กิโลเท่านั้นเอง รถคันนี้เหมาะสำหรับข้าราชการหรือพนักงานบริษัทที่มีครอบครัวนะฮะ พาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดและเสริมภาพลักษณ์ของตัวเองในที่ทำงานให้เหมาะกับตำแหน่งและฐานะนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเจ้า Isuzu Mu-X 1.9 Active รถมือ 2 คันนี้มีอะไรมาให้บ้างนะ ก่อนอื่นนะฮะเรามาดูที่กระจังหน้านะฮะกระจังหน้ามาสวยเลยสีเทาสวยงาม และมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะ เพื่อนๆพี่ๆพาครอบครัวเดินทางไปเที่ยวเขายงเขาใหญ่ อากาศหนาวๆหมอกขึ้นนะพี่นะ นี่มีไฟตัดหมอกมาให้เลยนะครับ และไฟหน้า LED ดูสวยงามโฉบเฉี่ยว ขับรถไปทำงานที่ทำงานต้องแบบโอ้โหพี่รถพี่เท่มากเลยแล้วเราเดินไปดูด้านข้างบ้างดีกว่านะครับนะด้านข้างนะครับมาเลยฮะแม็กเดิมๆจากโรงงานขอบ 17 นะฮะผมมีกระไดข้างมาให้ด้วย ไฟเลี้ยวมีด้านข้างตรงนี้มานะจ๊ะนะแต่งมาสวยงามสีขาวโดดเด่นตัดดำด้านข้างก็เรียบๆหรูๆไม่มีอะไรมากมาย แต่ดูหรูดูเท่ดูดีนะฮะสมฐานะนะครับไม่ได้แต่งซิ่งหรือเวอร์อะไรมากนะครับดูเรียบหรูเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายบ้างดีกว่านะ ไฟส่องสว่างด้านท้ายนะมี 5 จุดด้วยกันนะครับผมปลอดภัยแน่นอนสำหรับใครที่หารถพาครอบครัวเดินทางปลอดภัยนะครับมีไฟเบรกซ้ายขวาล่าง ซ้ายขวากลาง และตรงกลาง 5 จุด สว่างสุดๆ บอกเลยเป็นระบบ LED พาครอบครัวไปเที่ยวในวันหยุดนี่ปลอดภัยแน่นอน คันนี้นะ เป็นรถ 5 ประตูนะจ๊ะน่ะ Isuzu Mu-X 1.9 Active คันนี้นะครับ 7 ที่นั่ง แต่ถ้าเกิดใครมีพ่อแม่ลูกหนึ่ง ปรับเบาะท้ายขนของได้โคตรจุใจ หรือถ้าลูกเยอะๆ อยากโยนมาด้านท้าย นั่งกันเลยเหมือน feel ปูเสื่อ ก็นั่งได้เลย โคตรชิลนะฮะผมเหมาะจริงๆสำหรับครอบครัวของท่านนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องและตะเข็บข้างกันเลยดีกว่าจ้า นี่นะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องของเจ้า Isuzu Mu-X 1.9 Active ปี 2023 มือ 2 คันนี้ดีกว่า นี่น็อตนี่ไม่มีโดนแกะโดนแคะโดนไขมาเลย เม็ดอาร์คกลมดิกห้องเครื่องไม่เอี่ยม สวยสดงดงาม เครื่อง 1.9 ดีเซล โคตรประหยัดน้ำมัน ดีเซลก็ประหยัดน้ำมันแล้ว 1.9 ยิ่งประหยัดน้ำมันเข้าไปใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูตะเข็บข้างมันดีกว่า มาตะเข็บข้างว่ารถของเรานั้นไม่มีการโดนชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาแน่นอน นี่มาตรงนี้เลยนะฮะ ตะเข็บข้างเป็นพลาสติกอย่างนี้นะ เป็น ยางนี้นะ แกะดูเลย รอยรูเม็ดอาร์คกลมดิกทุกอันนะครับ ชิวๆกันไปเลย รถไม่มีโดนชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน เทิดเปิดมาและตะเข็บข้างหายเรียบร้อยครับรถโดนชนมานะครับมาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า ว่ามีอะไรน่าสนใจ นี่นะฮะ จุดเด่นสำคัญของรถคันนี้นะ มี book service มาให้นะครับ แล้วก็มีกุญแจสำรองมาให้ด้วยนะ โห สมฐานะจริง ๆ นะฮะ และ book service นั้นสำคัญมากเลยนะครับ ตรวจสอบระยะรถต่างๆ ได้เลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะฮะ นี่จุดเด่นของเรานะ พวงมาลัยนะครับ มีฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายได้ หน้าจอ touch screen มี Apple CarPlay ด้วยนะฮะ นี่คือจุดเด่นสะดวกสบายตอบโจทย์สำหรับการเดินทาง และระบบเบรกนี่เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วมี auto brake hold นี่คือจุดเด่นของรถคันนี้นะฮะ มี auto brake hold มี traction control การลื่นไถลก็คือพาครอบครัวไปเที่ยวปลอดภัยแน่นอนสำหรับคนที่มีครอบครัว มีลูกเด็กเด็กแรงอยากได้รถพาครอบครัวไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนนะฮะ และเน้นความปลอดภัยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แอร์เป็นมือหมุน manual อยู่นะครับ หน้าจอคอนโซลเป็นดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับ ตัววัดรอบไมล์ต่างๆ เป็นอนาล็อก ตัวที่บอกว่าอุณหภูมิเท่าไหร่เกียร์อะไร น้ำมันเท่าไหร่ อันนี้เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ เป็นดิจิตอลกึ่งอนาล็อก เบาะนี่นะฮะ เป็นเบาะผ้านะพี่ทำความสะอาดง่ายนะครับ สีดำทั้งคัน 7 แถว มีแอร์ราวแถวหลังด้วยนะพี่ คอนโซลหน้านี่คลุมหนังสีดำมาเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ ที่กระจกแต่งหน้าไม่มีฝั่งคนขับ แต่มีฝั่งคนนั่งนะฮะ แล้วก็มีที่ใส่แว่นกันแดดด้วยนะฮะ คุ้มค่าจริงๆสำหรับคันนี้นะฮะสำหรับรถคันนี้นะ มีรับประกันจุใจแน่นอน เหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวต้องเดินทางไกลนะครับ เรามีช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะฮะ ตอบโจทย์แน่นอนครับ และอีกอย่างหนึ่งมีรับประกันซ่อมศูนย์ 2 ปีถึง 20,000 กิโลนะพี่นะ เข้าศูนย์ได้เลยทั่วประเทศไทย 77 จังหวัด มีรับประกันโครงสร้างนะพี่ ว่ารถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาหรือไม่แท้มาก่อน แน่นอนใครที่จะเอารถไปขับขี่ทำงานปลอดภัยไว้ใจต้องมาหาตี๋รถสวยแน่นอน อีกอย่างที่สำคัญ ค่าโอนค่าจองค่าจัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แม้แต่บาทเดียวนะ ต้องมาที่ตี๋รถสวยรถมือสองเท่านั้นจ้า นี่นะฮะสำหรับ Isuzu Mu-X 1.9 Active คันนี้เจ้าของมือเดียว ไมล์โคตรน้อยพี่ 25,000 กิโลนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆ พี่ๆ สนใจนะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป ราคาค่างวดพี่ดูตรง description หรือ inbox ได้เลยสำหรับคลิปนี้นะ ผมตีน้อยจากโชว์รูมตี๋รถสวยกับเจ้า Isuzu Mu-X 1.9 Active ปี 2023 คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ